เสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะ เมนูโบราณ เมนูผัดมะละกอใส่ไข่ นี่ สวัสดีจ้า วันนี้ย่าน้องคุณก็จะพามาทำเมนูบ้านๆ ผัดแบบบ้านๆ ที่ทุกคนก็อาจจะบ่เคยกิน แต่บางคนก็อาจจะเคยกินเนาะ แต่ย่าน้องคุณกินมาแต่เด็กๆเลย คือผัดมะละกอใส่ไข่ นี่จ้ะ อันนี้มะละกอย่าน้องคุณก็ปอกแล้วก็ขูด ปอกเสร็จแล้วเราล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็เราก็ขูดเป็นเส้นๆ แต่ถ้าคนไหนบ่มีที่ขูดเราก็สับเอา ใช้มีดสับเอาได้จ้ะ อันนี้ย่าน้องคุณก็ขูดเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็จะมีไข่ ไข่ไก่ แล้วก็ซอสหอยนางรม อันนี้ซอสฝาเขียว อันนี้น้ำตาลทราย นี่นะจ๊ะ แล้วกระเทียมสับ น้ำปลา ผงปรุงรส แค่นี้นะจ๊ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวย่าน้องคุณจะพาไปผัดเลยนะจ๊ะ คือผัดมะละกอใส่ไข่เนาะ นี่จ้ะ บางคนก็อาจจะเคยกินเนาะ แต่บางคนก็อาจจะบ่เคยกิน แต่ย่านะสำหรับย่าน้องคุณนี่กินมาแต่เด็กๆเลย วันนี้ย่าน้องคุณจะใช้กระทะไฟฟ้าเนาะ เพราะว่าวันนี้แก๊สย่าน้องคุณหมด ก็เลยต้องใช้กระทะไฟฟ้าแทน นี่จะใส่น้ำมันนิดหน่อย แล้วคราวนี้ย่าน้องคุณก็จะเอากระเทียมเจียวผัดกระเทียมให้หอม พอผัดกระเทียมหอมแล้ว คราวนี้เราก็จะใส่เส้นมะละกอลงไป ผัดกว่าจนเส้นจะสุกสุก ถ้าเส้นมะละกอสุกแล้วมันก็จะใสเนาะ ใส่น้ำนิดหน่อย ตอนนี้เส้นมะละกอสุกแล้วเนาะ เส้นมะละกอสุกแล้วมันก็จะใส พอใสแล้วคราวนี้เราก็จะใส่ไข่ ใส่ไข่ลงไป นี่จ้ะ คราวนี้เราก็จะใส่ไข่ ใส่ไข่ลงไปเลยจ้า แล้วแต่ความชอบนะว่าใครจะใส่กี่ฟอง ทีนี้เราก็จะเอาไข่มาเคลือบกับมะละกอ อืม ทีนี้เราก็จะปรุงรสด้วย อันนี้น้ำตาล อันนี้ผงปรุงรส อันนี้น้ำปลา อันนี้ซอสฝาเขียวจ้ะ เยอะไปใส่ อันนี้ซอสหอยนางรม นี่จ้ะ แค่นี้ก็สุกแล้วค่ะ นี่นะ แค่นี้ก็สุกเรียบร้อยแล้วเราก็ปิดไฟเลย นี่จ้ะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ กรอบ เหนียวกรอบ จ้า พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ นี่จ้ะ ผัดมะละกอใส่ไข่ เมนูบ้านๆ นี่จ้ะ เมนูโบราณ นี่นะจ๊ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะ เมนูโบราณ เมนูผัดมะละกอใส่ไข่ นี่ค่ะ คนไหนไม่เคยก็ลองดูนะคะ อร่อยกรอบเหนียว อร่อยมาก ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ย่าน้องคุณด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าและคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ